คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภานะคะ ได้ตระหนักถึงสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของโลกที่เข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ การดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่ได้สร้างความเสียหายให้แก่ทุกพื้นที่ของโลกอย่างรุนแรงมากขึ้นนะโดยเฉพาะปัญหา โลกเดือด ปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติ ปัญหาขยะมูลฝอย ปัญหาน้ำเสีย ปัญหามลพิษ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชน และปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เกิดจากกิจกรรมการดำรงชีวิตของมนุษย์บนความเจริญทางเทคโนโลยีจนนำมาสู่ปัญหาการขาดคุณธรรมจริยธรรม และขาดความตระหนักในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมปัจจุบัน จึงจำเป็นนะอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วนในสังคม จะต้องมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และสร้างมาตรฐาน การปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืน โดยเริ่มจากการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กเยาวชน ประชาชนทุกกลุ่มนะคะ ให้ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมนะคะเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะ วัฒนธรรมวุฒิสภา จึงได้ร่วมมือกับสมาคมคาทอลิกแห่งประเทศไทย และการท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมคนดีรักโลกนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อเป็นแนวคิดในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม มาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ นวัตกรรม การปกป้องสาสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในทุกช่วงวัยให้นำหลัก คิดด้านคุณธรรม จริยธรรมมาเป็นแนวทางในการ ปลูกจิตสำนึกในการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมของสังคมส่วนรวม กิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราได้จัดกิจกรรมคนดีรักโลกด้วยการประกวดคลิปวิดีโอ เป็นหัวข้ออนาคตที่ยั่งยืน บ้านส่วนรวมของเรา และกำหนดจัดพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศในการประกวดคลิปวิดีโอพร้อมจัดแสดงนิทรรศการคนดีรักโลกและการสาธิตผลิตภัณฑ์ลด โลกร้อนในวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสัมมนา บี หนึ่ง ถึงหนึ่งนะคะฝั่งสภาผู้แทนราษฎร ชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะคะและสื่อมวลชนทั้งหลายได้กรุณาให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกับชมนิทรรศการ และมีส่วนร่วมในการสร้างมาตรฐาน ปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืน ตามวันเวลาและสถานที่ ตามที่ดิฉันนำเรียนแล้วนะคะ
คือในส่วนของ คณะกรรมการที่จัดเองเนี่ยเราจะนำคลิปที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเนี่ย ขึ้น ยูทูบ อยู่แล้วนะ
โดยเราได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีค่ะ มาจัดแสดงนิทรรศการเป็นผลิตภัณฑ์รักโลกนะคะ ซึ่งได้รับรางวัล เหรียญทองในระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพ ในการแข่งขัน โอ เมก Innovation Award ปี สองพันยี่สิบห้า
จะมีตัวหนังสือพวก roll up นะครับผมนำมาประกอบแล้วก็มีการแจกหนังสือที่เกี่ยวกับคุณธรรมห้าประการครับครับผม
จัดนักเรียนเข้าร่วมชมนิทรรศการจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ตอนนี้ได้ ได้มอบหมายผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะดำเนินการไปแล้วค่ะ
ก็ นิทรรศการจะมาในหัวข้อเรื่องชุมชนคาร์บอนต่ำค่ะ แล้วก็จะมีการจัด กิจกรรมสร้างจิตสำนึก แล้วก็เล่นกิจกรรมมีเกมมีของรางวัลมาแจกสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
การขับเคลื่อน พระพุทธศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจากผ่านจากกิจกรรมต่างๆ คือการนำการแสดงนะคะ การแสดงคีตะมวยไทยค่ะ
โลอัพนะแสดงกระบวนการของการขับเคลื่อนองค์กรคนดีนะครับ แล้วก็มีป้ายแสดงเทศกาลมีมัสคอตน้องคุณธรรมและน้องผ่องใส
ค่ะ ซึ่งเป็นเกมออนไลน์ในโลกเสมือนจริงค่ะ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางบูธนะคะได้ ทดลองเล่นเกมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่จะมีการเชิญน้องๆนักเรียนเข้ามาร่วมในงานด้วยค่ะ
ครับเราจะติดตามผลกับกลุ่มที่ให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ กลับไปเพื่อทำการบ้านด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะมี ในระหว่างวันนี้จนถึงวันงานเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปตลอดนะครับ
กรณีนี้นะครับผมเรียนให้ทราบเลยว่า มันจะเป็น จุดเริ่มต้น ของการสร้างความตระหนักรู้ให้กับลูกหลานเราที่เป็นเด็กและเยาวชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม นะครับ
ในฐานะที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้นะครับขอให้ภาพโดยรวมของกิจกรรมในงานนะครับกิจกรรมในงานวันนั้นจะมีสองส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก็คือส่วนในของนิทรรศการเราได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาคราชการและเอกชนนะฮะให้มาร่วมจัดงาน นะครับ จะเป็นจำนวนประมาณ สิบห้า หน่วยงานนะครับนะฮะมีการแสดงนะฮะซึ่งจะมีการนำศิลปะต่างๆนะฮะไม่เช่นศิลปะในเรื่องของมวยไทยนะครับที่จะมาแสดงนะครับนำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการรักโลกนะมาด้วยนะครับและที่สำคัญเราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษนะครับคือกปลนะครับจะจัดกิจกรรมนำศูนย์ศึกษาต่างๆหกศูนย์ทั่วประเทศนะครับมาแสดงนะฮะในเรื่องของผลงานในเรื่องของการดูแลรักโลกนะฮะนำผลิตภัณฑ์นะฮะมาจำหน่ายด้วยนะครับนี่คือส่วนของภาคนิทรรศการอีกส่วนหนึ่งจะเป็นในภาคของเอ่อ ในหอประชุมนะซึ่งก็จะเริ่มในช่วงบ่ายในส่วนนี้นะฮะจะมีกิจกรรมในเรื่องของการเอ่อ การประกาศผลนะฮะเรื่องของรางวัลนะครับที่เราประกวดคลิปวิดีโอนะครับรางวัลคลิปวิดีโอที่วันนี้ นะฮะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินนะครับวันนั้นจะมีการรับรางวัลด้วยนะครับมีผู้ส่งคลิปเข้ามาประมาณสองร้อยกว่าคลิปนะครับวันนั้นเราจะให้รางวัลประมาณสิบ ยี่สิบรางวัลนะครับเราก็เชิญชวนนะครับมาร่วมกันนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอที่ได้นั้นเราจะเผยแพร่ทาง YouTube นะครับ งานในวันนี้จัดขึ้นด้วยความเชื่อมั่นว่าการดูแลรักษาโลกนะครับเป็นความดีและคนที่ดูแลรักษาโลกเป็นคนดีนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมเป็นคนดีร่วมกันนะฮะในการดูแลรักษาโลกครับขอบพระคุณมากครับ